สบายดีป่าลุง สบายดีสู่คู่สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน พบพ้อกันคือเก่าป่าลุงเอ้ย กับบ่าวขวัญ บ้านนา
สบายดีป่าลุง เฮ้ย
สบายดีป่าลุง
หน้าลูก เบิ่งแม่เอาบางอย่าง
กินข้าวลาบปลา
ยืนลูกยืนแม่เอา
มาเบิ่งเมนูกันเลยป่าลุง หลายอย่างมื้อนี้ ป๊าดโธ่ มีแต่เมนูปลาป่าลุงเอ้ย
ปลา
บ่าวขวัญก็ขึ้นในเมืองมื้อนี้ไปหาซื้อน้ำมัน มื้อนี้ก็สิจูบน้ำแล้ว
จะเฮ็ดน้ำเย็นบ่
ลาบซอย
ยันแหละก็ฮ้อน
แล้วก็ต้มปลา อันนี้ขี้ปลาป่าลุงเอ้ย ของมัก
ลาบซอยสุกดอก
ลาบซอย
โอ้ ได้บอกว่า
ลูกชายก็มาแจมด้วย น้องวาคิม วาคิมน้อย ลูกสิบ่เหลื่อมตาบ่ คือสิบ่เหลื่อมดอกเนาะ เอาเริ่มกินกันเลยป่าลุง
จี้ก็ไปอ้อยเอาปลา
แม่คือไปหา
ดี
ต้องไปจับมันสิว่างเด้อ
ว่างเลย
ยังขาดอีกคนหนึ่งป่าลุงเอ้ย
สบายดีพี่น้อง สบายดีป่าลุง มาเด้อ กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ยังขาดหลานสาว
กินข้าว
น้องดอกซ้อนป่าลุง
มึงอย่าไปดูลูก
ๆ อย่ามาสิลูก อย่ามา
เออ นี่ เก่าหัวหมูคือแซ่บว่ะ
เออ ว่าซั่น
น้ำหูดิลูก
จับบ่
ไม่เลย
เอา
นี่นางตัวหนาค่ะ
จานเอาจานให้นางมา เอาชุดไป ไม่สบาย
จาน
กินพาเดียวกันมันจั่งแซ่บป่าลุงเอ้ย ถ้าเฮาเฮ็ดหลายพานี่มันก็สิบ่แซ่บ
ไปก็เมื่อก่อนเนี่ยมันโลดไปใส่จาน มันก็ตักเอาอีก มันอย่างนี้
อีก 2-3 ปีข้างหน้านี่ น้องวาคิมก็คือสิใหญ่ป่าลุงเอ้ย
เบิ่งขวาเขา
จานมา
อยากจับ
เสือปากอยู่หั่น
ตอนนี้
บ่ได้ลูก ต้องมีมือ
ก็เริ่มฮู้จักความไปแหน่แล้วป่าลุงเอ้ย
นี่นะมันโต
เริ่มฮู้จักพ่อฮู้จักแม่แล้วบาดนี้
มันทอด อืมตีนนี่โอ้โหบอกมาเลย
ยัง
โอ้สั่นหมดเลย
ปีละบาทจ้ะ
เอา ออกตี้เลย
อืม
เอาออกอ่ะ กลมเอายัง เมื่อไหร่เอาอะไรลูก
ถ้าสิเปิดแพ็กก็ย้านลูกชายเพิ่นนั้นอันนะ โอ้ปิดแพ็กก่อนปะลุงเอ้ย
เขาให้ต้องใช้อยู่ในเกลือไก่แล้ว
เข้าไปยังมี
ไป
มาลูก
กินนั่นแหละ
มันบ่ได้ของเรา
เอาขางเขาก็ได้มาเป็นยังไง
โอ้ยมันอยู่หนาเขาบังมันได้
บัง
น่ะ
สบายดีปะลุงสบายดี เขาเลย อันนี้รถให้ลูกชายนี่รถ อันนี้ก็คือสิแบ่งให้ไผนี่ น้องนกสอนว่า
เมื่อไหร่ที่ด้านที่เขาใส่นะมันนั่งพี่เนาะ
แบ่งให้หลานสาวน้องนกสอนปะลุง
อืมผักโขม
เดี๋ยวเฮ้ยอันนี้
ยายเห็นมื้อนี่คือแซ่บใช่ปะ อืม
อย่าเห็นอันนี้ลูก
แซ่บปะลุงมื้อนี่
น้ำมันนี่ตัวไรน้องมัวเดี๋ยวนี้
เป็นหยัง
ต่าง
เขาพ่อ
เกิดหยังขึ้นบาด เสียงเออเลย คือสิแม่นหินบอกก่อนว่า หิน นิดนึงคือยังบ่มีใครกิน
คือเนี่ยจะบอกแข็ง
นี่เขาบอก ถ้าไปซื้อเขามาจะแสนเดียว
โอ้ยเอาอันนั้นก็ได้ได้พอเอ้ย น้องหมวย มันเอา บัวหันก็ได้นะเว้ย
เห็นมันมาหลายแล้ว
ลูกแม่ห้องมันจะบางอย่างอันสูงแม่
เอาว่ามันลงมาคิดไปแต่ก็คือยัง ร้อยละ52อยู่
ลง เป็นบางบ่อ เพื่อได้ทำไปแตก
มันไอ้ปุ้ยว่า
เขาแตกในห่านขาแล้วมันบ่อัน มันบ่แน่นอน
มันไอ้ปุ้ยว่าร้อยละ30เลย
บาทละจ้ะ
แล้วมาขายรถตลาดบ้านมันนำเสื้อเราแหละเราขายรถตลาดสักนี่เด้
อืม แล้วอันแรกแม่นหันขาทั่วไปที่
อืม
จังเลยเราว่าเขาให้ร้อยละ30เป็นหม้อคิดเขาอัตราแลกเปลี่ยนมัน52
อืมในอัตราเขาในอัตราจังหูมันวันนั้นเลทมันลงมันขึ้น
อืม
เขาได้หันขาเลยแต่เขาสิว่าเอา
เพราะว่าเรามีเงินบาทเราว่าเขาลดว่า ร้อยละ30เราอะ
อันเราไปซื้อของกับแพง
ลูกเบิดนั่นแหละลูก
กินเบอร์ จับที่เป็นยังบ่จับนะ ไม่เป็นอยากจับอยากจับ เอา
ว่างไว้เลยลูกแม่เอ้ยนี่เนาะ
อืม
เขาก็แก่ ไว้แค่ต่อไปหน่อย
พอเท่าเลิศมื้อเช้าเราซื้อ3 โลเราซื้อไปให้ลูกน้องเรากิน บ่แม่นลูกเอื้อยได้ลูกน้องแล้วว่ะ
น้องพลอย
มันสิบาตีจับนะ
น้องพลอย
หากบ่แม่นเฒ่าแก่กับเจ้านายแล้วว่ะเพราะว่าลูกน้องสาวก็เลยเอิ้นลูกน้อง
เขามาใช้งานของเราเลย
ยังลูก แม่นแม่น
เอาเรามาใช้นะ
แล้วมือเดียว
รถไถสี่คัน
4 คัน เมื่อแต่เห็น เพิ่นว่าเพื่อแต่เขาเห็นเขามาสอนโลด
เขาสอนกูปีดังนะพ่อ เจียวแม่ยายนั่นบ่แซ่บ เจียวเจ้าบ่แซ่บ
บ่แซ่บบ่
อืม
บ่พอหยัง
จางเจียวเร็ว
จางบ่
แล้วเราเฮ็ดเองนั่นแหละ
ไปลูก ไป
เอา
ตาไปเลย
อืมปลานะพอแล้ว
ไปใส่เองลูก
มัน เขาซอยตามมันอะไรก็แบบเฮานี่แล้วเรา คันเราแล้วแต่เราเห็นหน้าเขาไปแดกตัวนั้นก็คันเราแล้วก็เราซอยเบิดแถวน่ะ เราแล้วก่อน
เนี่ยน่ะได้ดี
เราบ่เห็นเราก็มาซอยปุ้ย
ทุกคนมาที่นี่แหละ
อืม ยังลูก
เฮ็ดอะไร
นอนมาจัง นอนบ่ได้เฮิง
นี่นี่ ม้วนมือม้วน
เอาหอดนะลูก เริ่มสาวให้เถอะ
แต่เขาว่าสิไปแตกเงิน7,000 บาทได้ยินเขาว่าเงินลงเลยบ่ได้ไปแตกซะเรา มื้ออื่นเราก็สิมานอนเฮือนแล้วก็
บ่ลูกบ่บ่ อืม
มากินข้าว
มามา
บ่ไปหาลูกก่อน
เอามาลูก
เอาไว้แนวนี้
มามานั่งว่าแม่เขา
ตัวเอากล่องนุ่มมึงทำไปบ่ร้อยจ้ะ ป่า ตัวส่ง
ตัวเข้าไปในอู่นะมันตอน
หมดแล้ว เด็กเนี่ย
มันนุ่มส่งแต่กูมาผมไปจ้ะ
นี่นะเขาเนี่ย นี่
มาดิ พี่น้องเอ้ย
เอามานี่นะเอามา
เป็นได้หลาย อย่าแล้วอย่าแต่สบายดีเพิ่นแต่ว่า
สบายดี มันหนักเยอะโตกัน
ยายเพิ่น อยากเรื่อง
สบายดีป่าลุง
ร้านซานรสก็
นี่ฮะของโต ตรงไม่ไหน
แบ่งไว้ให้เขาแน่
เห็นบ่แม่ทำแดงมาให้
ทั้งส่งพอ
เอามากิน
มีทุกสนิท ไปยี่เพียงแต่ว่า
อืม
แม่คนดูหา ก็เรื่องเป็นคนแล้วก็ ถ้าเราทำเขานะ
บอกเลยนะ
เขา
มันไปอยู่เกิดเพื่อน
มึงไปใส่มึงเอาไปใส่
บอกพี่ว่าพี่นะผมคน
เอามาพี่กูจะเอาไปกินข้าวลูก
ที่เดินแก่เสีย
ยายเพิ่นก็ร้านเปลี่ยนปะลุงเอ้ย
ให้เจ้าผ่านมวยตัวนั้นเขาแหลกอยู่อยากมาทำพายไปแหลก
โตอึ้งลึงลึงอยู่กันยังไง โอ้ย มาให้ปะลุงเบิ่งดูบังหลาได้ยังมื้อนี้ มีหยังแหน่
โอ้ยเจ็บความลูก นะลูกอะ
น้ำยาได้ลูก
โอ้ย
เออตอนนี้มาลุงในนางที่สมา เฮ้ย
จะจกคอตัวเองโอ้หลาน
นางตะหมอบจับเจือน้องมวยอะไรด้วยจังหวะเห็ดเนี่ยนี่ย่ามได้อันนี้
มาก
เอาอีกบอนเอาเย็นก่อนแหนง
พูดลูกชายก็ได้ จะได้หยัง มื้อนี้ให้ปะลุงเบิ่งดู มีหยังแหน่
อาสร้างบัดเราให้น้องว่าคีบเนาะป้าประสันเป็นถือเกิบประสันจำพ่อผ้าบัดห้องพ้นบัดสิโต
เพิ่นได้รองเท้าใหม่ปะลุงเอ้ย ของขวัญเพิ่นของขวัญ เพิ่นสิได้คู่เดือน ให้คู่เดือนปะลุง
มึงแน่ชี้เทียนไวๆอยู่
เป็นน้าที่เจอของเขา มันจะจับได้บ่
ดีจะไปขดขดขดไปแล้ว
เบิ่งมาสิรอบบ่
มาถึง
เอาเห็ดเบิ่งเบิ่งไม่
อยากกิน
เบิ่ง
ตาปลา
ได้เห็ดได้ลูก
นี่แหละปะลุงเอ้ยซื้อของมาให้ลูกชาย
เอาไปยับไปสิลูก
แต่บุญหน่อยทางเพลงเนาะ
รองเท้า
อะไร ไปหนึ่งกูชิชิ โอ้
คู่หนึ่ง 30,000 กีบ
ขายให้
อ่ะกู
ได้สองคู่ปะลุง ว่าพญาเห็นยัง
ออกจากกันน้อยนั่งเนี่ยเนาะ
แต่กองก้นทะเลกล่องนะพ่อ
บ่อะไรบ่
ยังไม่ได้กองมันฮุบก็อยู่หัวนะ
ก็ตั้งขาง
นี่ปะลุง ได้อยู่สองคู่ตัวนี้สิเป็นหยังน้องมวย แบบบางๆเนาะ เบาๆเนาะ แต่ตัวนี้สิเป็นแบบหนาปะลุง
นะเป็นข้างมันข้างชอบกัน
อ่ะโอ้ยตื่นเด้ เปียก
ดัง
อันนี้น้องมวยเป็นคนเลือก อันนี้บ่าวขวัญเป็นคนเลือก <laughs> มาฝากลูกชาย
เบิ่งเอาใส่จานมัน อีก
ไว้ให้เพิ่นใส่ปะลุงมื้อจังสิใส่ให้เพิ่น
ชมเออค่ะเออตา
อ้ายอยากได้ปะลุง
ตาเก่า
เห็นเห็น
เป็ดน้อยเป็ดน้อย
โอ้ยมืออื่นก็ขาดแต่เป็ดน้อยเป็นกุ้งแหงอยู่
<laughs> เอาไว้ใหายปะลุงเอ้ยไว้ใส่มื้ออื่น
ไก่
อะไรมันเต็งหน่อยแล้ว
เอาละปะลุงฮอนนี่ก็สมาพักควันแล้วบ่ควันก็เสียลาคลิปไปเพียงเท่านี้จะได้กับฝากปะลุงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามปะลุงเอ้ยซ่องบ่ควันมันน่าคือเก่า คลิปใดก็สิเห็นแต่คลิปกินข้าวปะลุงเพราะว่าช่วงนี้เนาะเฮาก็อาจสิบ่ได้ไปไส
เว้นให้บ่าวขวัญกินข้าว
เน้นกินข้าวปะลุง พบกันโอกาสหน้าสบายดี